นั่นลูกเธอเหรอ
น้องชายค่ะ
น้องชายเหรอ
น้องชายเข้าไปได้แล้วจ้ะ
ปะกิดออกแล้ว
เฮ้ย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 
ลูกเหรอคะ
หลานนะฮะ หลานทั้งคู่เลยแต่ลูกคุณมาเรียกผมว่าพ่อเฉย
สงสัยจะเป็นคืนนั้นแน่เลยค่ะ
ครั้งเดียวเขา นับว่าได้กันด้วยเหรอครับ
ไม่นับเหรอคะ
ไม่นับฮะ
โหหลายคนเลยเงี้ย
เด้คุณผู้หญิง ไหนๆเราก็แอบลักลอบได้เสียกันอย่างเปิดเผยมานาน
ค่ะ
ขอเกี่ยวสักเพลงหนึ่งได้ไหม
ได้ดิ
เอาแบบว่า เห็นเขาแต่งงานน้องอยากแต่งงานบ้างไหมน้อง
อยากจะแต่งแต่กลัวท้อง
โอ้นวลน้องพี่ยังทำไม่เป็น
พี่ทำไม่ได้ ไม่เป็นไรน้องทำเอง
ทำอะไร
ทำกับข้าวน้องเก่งเอาไว้จะทำให้พี่ทาน
อ๋อ
วันเขาแต่งงานเขาทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่ก็อุ้มการดาอุ้มการดาไปไว้บนเตียง
ขึ้นบนเตียงแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่ก็ถอดเสื้อผ้าแล้วทำท่าปิดไฟ โดน
ปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่มาใส่การดาแล้วทำท่าเปิดไฟ
ว้าย เปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่มากอดการดาแล้วทำท่าปิดไฟ ปิดก่อน
ปิดไฟแล้วทำยังไงล่ะพี่จ๋า
พี่มาจูบการดาแล้วทำท่าสว่างพอดี
ถูกแล้ว หายเปิดปิดปิดอยู่นั่นแหละไฟช็อตหมดแล้วมั้ง
วันนี้
ไม่ได้สักที
คืนนี้ไม่ว่างฮะ
ไปไหน
เป็นประจำเดือน
ดูรับรางวัลเลยครับ
โอ้โห
ครับโอ้โห
ดูด้วยเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อขอบคุณช่างดำช่างดำแฟนคลับ
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สำหรับจากนี
ไหวไหมพี่
้
นี่อย่างนี้
พร้อมด้วยพระเอก ที่